บ่ายแก่ๆของวันหนึ่ง นัดนั่งรอน้ำแข็งใสราดนมข้นอยู่ที่ร้านริมถนน มันเป็นร้านรถเข็นข้างทางธรรมดา มีโต๊ะรองรับลูกค้าแค่ไม่กี่โต๊ะ ตอนไปถึงก็เห็นว่ามีลูกค้าอยู่โต๊ะหนึ่งเป็นชายหญิง คุยกันกระหนุงกระหนิง จนนัดนั้นเหม็นความรัก เนยสาวสวยผู้เป็นแม่ค้า เดินมาวางของที่เขาสั่งลงบนโต๊ะ ดึงสายตาให้เขานั้นมองไปที่หญิงสาว เธอมีรูปร่างผอมเพรียวอรชรอ่อนแอน ผมสีดำขลับมัดไว้รวบเป็นหางม้า นี่คือเหตุผลที่เขาแวะมากินที่นี่ได้หลายวันแล้ว มองแม่ค้าคนสวยได้ไม่นานก็ต้องละสายตา เนื่องจากเสียงท่อของรถมอเตอร์ไซค์ดังอยู่ข้างตัว เป็นนายก้องเพื่อนสนิทของเขาเอง มันจอดรถและถือวิสาสะมานั่งร่วมด้วย แล้วก็ถามว่าคืนนี้มึงว่างไหม ก้องเอ่ยปากชวนนัดไปกินเหล้า แม้จะไม่อยากเจอเพื่อนในเวลานี้ โดยเฉพาะกับร้านของแม่ค้าคนสวย แต่ก็ตกลงไปเพราะอยากเหล้าอยู่เหมือนกัน นายก้องชวนให้ไปดื่มกันที่อ่างเก็บน้ำใกล้บ้าน นัดจึงขมวดคิ้ว ถ้าหมายถึงอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านที่เขารู้จัก ที่เคยไปนั่งตกปลากับมันบ้างในตอนกลางวัน แต่นั่นมันก็นานมาแล้ว ที่นั่นห้ามเอาสุราเข้าไปดื่ม แถมยังอยู่ได้แค่ถึง6 โมงเย็น ก้องด่ากลับมาว่าไอ้ง่าว แอบเอาเข้าไปสิวะจะยากตรงไหน ส่วนเรื่องอยู่เกินเวลามันก็มีวิธีหลบเลี่ยงอยู่ มันพูดต่อว่าอยากจะลองอยู่ตอนกลางคืน คงจะได้บรรยากาศดีไม่น้อย นัดจึงตอบรับให้มันจบๆไป ไม่อยากจะให้เพื่อนคนนี้อยู่ตรงนี้นาน เพราะรู้ว่ามันมีนิสัยเจ้าชู้ประตูดิน กลัวจะมาจีบแม่ค้าขวัญใจของร้านนี้ ซึ่งก็เห็นมันหันไปมองน้องเนยอยู่บ่อยๆ นัดดึงความสนใจของเพื่อนรักกลับมา นายก้องจึงหันกลับมาถามว่ามาร้านนี้บ่อยหรือ นัดจึงรีบบอกไปว่าเพิ่งมาครั้งแรกเอง นี่ผ่านมาร้อนๆก็เลยแวะหาอะไรกินเย็นๆ กลัวมันจะหันไปสนใจแม่ค้าคนนี้ จึงรีบตอบตกลงกับก้อง ว่าถ้าจะให้เขาไปนั่งกินด้วย ก็ต้องขอไปช่วยงานแม่เก็บร้านเสียก่อน นายก้องก็เอออบอกว่าเข้าใจ มึงมันลูกกตัญญูรู้คุณแม่อยู่แล้ว ประโยคนี้นัดนั้นรู้ดี ว่าก้องไม่ได้ตั้งใจจะล้อเลียนอะไรเขา กลับกันที่ก้องนั้นเคยเปิดใจ ว่าถึงแม้ว่านัทจะไม่มีพ่อ แต่ก็ยังมีแม่ที่มีชีวิตอยู่โชคดีแค่ไหนแล้ว เนื่องจากว่าก้องนั้นเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เล็ก ทุกวันนี้ก็อาศัยอยู่กับญาติ ที่ก็ไม่ได้ค่อยสนิทหรือสนใจก้องเท่าไหร่ ก้องเองยังเคยไปช่วยนัทกับแม่เก็บของ เก็บร้านในวันที่ฝนตกหรือมีพายุด้วย แม่ของนัทจึงรักและยึดถือ ว่าก้องเองก็เสมือนลูกหลานคนหนึ่ง ไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนของลูก ก่อนจะแยกตัวออกไป นายก้องก็บอกจุดนัดพบให้ไปเจอ เพราะถ้าแยกกันไปเลย จะทำตามแผนลำบาก อีกทั้งทั้งสองยังต้องตะล่อมหลบเวรยามของรปภ.หลังจากนั้นนายก้องก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป แว้นออกไปจากร้านแห่งนี้ เย็นวันนั้น นัดก็ไปช่วยแม่เก็บร้านขายข้าวแกงตามปกติ อันเป็นร้านแผงลอยเล็กๆ ตั้งอยู่ริมทางเดินบนถนนแห่งหนึ่ง อาหารที่แม่นำมาตั้ง10 กว่าหม้อ บัดนี้ก็ขายหมดเหลือเพียงไม่กี่ถุง แม่คงกะจะรอลูกค้าคนสุดท้ายมาซื้อ ซื้อกี่ถุงก็จะแถมที่เหลือให้ทั้งหมดเลย แม่ของนัทมีนิสัยชอบแถมของอยู่แบบนี้ ลูกค้าประจำหรือขาจรก็ติดใจกันทุกคน อีกทั้งรสชาติเครื่องปรุงต่างๆก็ถึง แม่บอกเสมอว่าทำขายของมันต้องเต็มที่เหมือนทำกินเอง นัดช่วยแม่เก็บของแล้วก็บอกว่าคืนนี้ จะขอตัวไปดื่มบ้างกับนายก้อง แม่ก็บอกว่าได้ แต่ถ้าเมาก็อย่าขับรถนะลูก ถ้าจะนอนบ้านนายก้องก็ให้ไลน์มาบอกแม่ด้วย แม่ของนัดรู้ว่าจะห้ามไม่ให้กินเหล้าก็คงไม่มีประโยชน์ คนมันเป็นวัยรุ่นมันเคยกินกันมาแล้ว อีกอย่างแม้จะกินดื่มแค่ไหน ก็ไม่เคยเห็นนัดจะเบี้ยวงานหรือผิดธุระเลย แม่ยังถามว่า เอาข้าวแกงที่เหลือไปกินกันไหมลูก แต่นัดก็ปฏิเสธ บอกว่าไว้แถมให้ลูกค้าจะดีกว่า เพราะพวกเขากินแค่ขนมง่ายๆแล้วก็แหนม หลังจากช่วยแม่เสร็จ นัดก็ตรงไปยัง location ที่เจ้ากล้องส่งเอาไว้ เมื่อถึงแล้วก็เห็นมันนั่งรออยู่บนมอเตอร์ไซค์ เพื่อนสนิทจึงบอกให้ขี่รถตามกูมา ทางที่พวกเขาเลือกใช้ เป็นถนนลูกรังรอบด้านเป็นป่า สลับกับสวนต่างๆของชาวบ้าน ปกติจะมีแต่คนพื้นที่ใช้กัน จึงสะดวกสบายไม่มีรถ ลัดเลาะจนเจอกับถนนใหญ่ อันเป็นทางไปยังอ่างเก็บน้ำ ขี่รถตามทางลูกรังและป่าละเมาะ ขึ้นไปอีกสัก 2-3 กิโลเห็นจะได้ ผ่านด่านตรวจคนเข้าด้านหน้า ก้องก็พาเลี่ยงไปยังที่อื่น ตรงไปยังส่วนที่ลึกที่สุด เขาบอกว่าส่วนมากไม่ค่อยจะมีใครรู้ จะมีบ้างที่เป็นนักตกปลา แอบมาหาพื้นที่สงบเข้าทางนี้เสียมากกว่า เนื่องจากว่ามันเป็นประตูในอดีตเพราะพื้นที่ตรงนี้เคยถูกเปิดให้ใช้งานได้แต่ปัจจุบันก็ได้ปิดเอาไว้แล้วแบบนี้ ก้องเลยบอกว่าข้อดีก็พวกพงหญ้าสูงๆนี่แหละ เหมาะกับการที่จะซ่อนมอเตอร์ไซค์เอาไว้ง่ายๆ พวกคนยามคงไม่แวะมาแหวกหญ้าถึงที่นี่ หลังจากนั้น นายก้องก็เปิดเบาะขึ้น หยิบโซจูขึ้นมาหลายขวดที่แช่เย็นอยู่ใต้เบาะรถและซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเก็บความเย็น รวมไปถึงหยิบโคมไฟสนามอันเล็กขึ้นมาอีกหนึ่งอัน มันบอกว่าเป็นโคมไฟแบบพลังงานแสงอาทิตย์ พร้อมกับโยนเสื่อผืนเล็กให้นัดเอาไปปู พลางชี้ไปยังหลังต้นไม้สูง ว่าตรงนั้นมีที่ให้แอบนั่งกินได้ มันเคยมา survey ก่อนแล้วกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งแต่ตอนนั้นก็มากันในตอนกลางวัน ต้นหญ้าขึ้นรกสูงแถวนี้จะบดบังแสงเอาไว้ไม่ให้ยามเห็น แสงจากไฟของมือถือส่องไปได้เห็นแค่ทางข้างหน้า พอประทังความมืดอยู่ได้บ้าง มองเห็นใกล้ๆก็แค่นั้น เดินผิดเดินถูกเนื่องจากมีหญ้าขึ้นรก อย่าว่าแต่คนยามจะมองไม่เห็นอะไรเลย หากเขาถูกงูกัดตายอยู่ตรงนี้ ก็คงไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมีคนหาศพเจอ นัดเดินหาทางไม่ค่อยจะได้ เนื่องจากดูเหมือนว่าจะไม่มีคนใช้งานเส้นทางนี้มานานแล้วหญ้าที่เคยล้มเป็นทาง จึงขึ้นมาบดบังมองไม่เห็นเส้นทางเก่า จนกระทั่งเดินไปชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่กีดขวางอยู่เบื้องหน้า พอแหวกหญ้ามองดูแล้วก็เห็น ว่าเป็นแผ่นเหล็กคล้ายป้ายถนน มีตัวหนังสือมากมายเขียนไว้อยู่ในนั้น ซึ่งมีหัวข้อข้างบนเขียนเอาไว้ว่า กฎในการใช้อ่างเก็บน้ำแต่ดูเหมือนว่าจะมีพวกมือบอล มาเขียนวงเล็บเอาไว้เพิ่มเติมอีกด้วย ใช้ปากกาเคมีเขียนเพิ่มเติมว่าตอนกลางคืน ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมีป้ายอยู่ตรงนี้ เห็นว่าในกล้องบอกไว้เมื่อครู่ ว่าก่อนหน้านี้พื้นที่แถวนี้เคยเปิดให้ใช้งาน ในอดีตมันคงมีไว้บอกคนที่จะมาใช้บริการ แต่พอพื้นที่ปิดไปนานแล้วหญ้าอะไรต่างๆก็ขึ้นมาปิดรกไปหมด นัดจึงเรียกนายก้องเพื่อนเลิฟให้วิ่งมาดู หมอนั่นมาเห็นเข้าก็ทำท่าประหลาดใจ เนื่องจากว่าเขาเองก็ไม่เคยเจอป้ายนี้ และกฎเหล่านั้นก็ถูกเขียนเอาไว้ว่า กฎในการใช้อ่างเก็บน้ำตอนกลางคืน กฎข้อที่ 1 ห้ามก่อกองไฟ กฎข้อที่ 2 ห้ามเข้าป่าข้างอ่างเก็บน้ำเป็นอันขาด ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม กฎข้อที่ 3 ห้ามเล่นน้ำและไม่ควรอยู่ใกล้แหล่งน้ำเพียงลำพัง เพราะสิ่งที่อยู่ในน้ำอาจจะพาไปอยู่ด้วย กฎข้อที่ 4 ใต้ต้นไทรจะมีศาลไม้เล็กๆตั้งอยู่ นั่นคือศาลของเจ้าแม่วารี ห้ามทำตัวไม่สุภาพหรือหยาบคายใส่ท่าน มิฉะนั้นเวลาเกิดเหตุร้ายท่านจะไม่ช่วยเหลือ และอย่าออกนอกบริเวณร่มเงาใต้ต้นไทร กฎข้อที่ 5 บางคืนอาจจะเจอคนปั่นจักรยาน สังเกตที่สีเสื้อของมัน ถ้าเจอสีชมพูให้ทำตัวปกติ ไม่ต้องไปสนใจอะไรนัก แต่ถ้าหากเป็นสีแดงต้องรีบหนี กฎข้อที่ 6 ตลอดทางออกจากอ่างเก็บน้ำจะไม่มีกิ่งไฟให้ความสว่าง ต้องเปิดไฟสูงไว้ตลอด เพื่อให้มองเห็นทางหรืออะไรก็ตามที่อยู่ริมถนน กฎข้อที่ 7 ห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เนื่องจากอาจจะเจอเข้ากับชายคนหนึ่ง ตัวผอมสูงกว่าคนทั่วไป ใส่เสื้อผ้าขาดขาด เขาจะตามกลิ่นแอลกอฮอล์มาจนเจอคุณ กฎข้อที่ 8 พอเจอป้ายเขียนว่า ระวังคนข้ามถนน ภายใน 5 กิโลเมตรนี้ ต้องชะลอความเร็ว ไม่รู้ว่าเขาหรือเธอจะวิ่งออกมาตอนไหน เมื่อเจอแล้วก็ให้จอดรถ รอจนกว่าอีกฝ่ายจะข้ามถึงอีกฝั่ง หลังจากนั้นถึงจะผ่านไปได้ นายก้องอ่านจบแล้วก็หัวเราะ บอกว่าตลกชิบหายกฎบ้าอะไรพวกนี้ คนทำแม่งคงลงทุนหลอกให้เชื่อ แต่นัดก็บอกว่ามันดูแปลกๆ และป้ายพวกนี้ก็ทำอย่างกับป้ายทางหลวง คือคนทั่วไปใครจะสั่งทำป้ายแบบนี้ อีกอย่างก้องเองก็บอกว่า ในอดีตแถวนี้เคยเปิดใช้บริการไม่ใช่หรือ แถมยังน่าจะเคยเปิดให้ใช้ในตอนกลางคืนด้วย อย่างไรก็ตาม ทั้งสองยังคงอยู่ต่อ หลังจากดื่มโซจูกันหมดไปคนละขวด บรรยากาศแถวนั้นก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น น่าประหลาดที่ยุงแมลงอะไรไม่มีเลย จะระแวงอยู่บ้างก็เพียงแค่งู แถวนี้ท้องฟ้ามองเห็นดวงดาวได้มากกว่าที่บ้าน อาจเพราะไม่มีแสงจากหลอดไฟมาบดบังสายตาประมาณนั้น ก้องพูดขึ้นว่าถ้ารู้แบบนี้ กูแอบมาดื่มเหล้าอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว พางลินโซจูใส่แก้วบรรจงดื่มให้ตนเอง นัดเองก็หยิบมาม่าบีบขึ้นมากินเข้าปาก กินกินนอนนอนเล่นมือถือแล้วก็สูบบุหรี่ สักพักนายก้องก็หัวร้อนที่โดนตีป้อม บอกว่าจะแวะไปฉี่แป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา บอกนัดว่ารอก่อนอย่าเพิ่งเล่นนะ นัดจึงออกเกมแล้วนั่งไถทวิตเตอร์ แต่ดูเหมือนว่าเขาชักจะรอนานเกินไป ไหนก้องหายไปไหนตั้งนานสองนานแบบนี้ หันไปรอบตัวตอนนี้ก็มีแต่ความเงียบ เสียงแมลงสักตัวไม่มีมาให้ได้ยิน แถมยังดูเหมือนว่ามันจะวังเวงมากขึ้นอีกด้วย พอรู้ตัวว่าต้องมาอยู่คนเดียวแบบนี้ แล้วด้านข้างของเขา ก็มีอะไรบางอย่างขยับอยู่หลังพุ่มไม้ คล้ายกับตัวอะไรกำลังหลบซ่อนอยู่ตรงนั้น แต่แล้วก็มีนายก้องพุ่งมาจากด้านหน้าทำท่าผีหลอกให้นัดตกใจเล่น แม้ตนเองก็ยังประหลาดใจ ว่าทำไมก้องถึงเคลื่อนย้ายจากด้านข้าง มาอยู่ที่ด้านหน้าได้ไวขนาดนี้ แต่การที่ได้เห็นมันมากวนประสาทก็ว่ากันไปอีกแบบ รู้สึกอุ่นใจกว่าตอนที่มันหายไปดื้อๆนายก้องยังบอกว่า ร้องจนสาวออกเลยนะมึง กลัวเชี่ยอะไรนักหนา กูแค่ไปหยิบโซจูมาเพิ่ม พอจะนั่งกินกันไปได้ถึงสัก3 ทุ่ม อากาศแถวนั้นก็เริ่มจะหนาวอย่างใช่ที่ อาจเพราะแถวนี้มันไม่มีตึก ไม่มีใครปล่อยความร้อนออกมาแบบในเมือง อากาศจึงหนาวได้ถึงขั้นเข้ากระดูกดำ สักพักมองไปที่เบื้องหน้า ก็เหมือนจะเห็นอะไรกลมๆดำๆลอยอยู่บนน้ำ ห่างออกไปจากฝั่งน่าจะสัก50 เมตร แสงจันทร์ในคืนนั้นไม่อำนวย จึงไม่สามารถมองเห็นได้ว่ามันคืออะไร ที่ต้องสังเกตก็คือบางครั้ง เหมือนจะมีสายตาสะท้อนส่องแสงมาจากตรงนั้น ชวนเรียกก้องให้ช่วยกันมองดีๆ แต่ก้องก็บอกว่าลูกมะพร้าวกระมัง นัดจึงบอกว่าไม่น่าจะใช่ มะพร้าวอะไรส่งสายตาสะท้อนแสงมาได้ เหมือนกับสายตาของสัตว์ป่าอะไรแบบนั้นมากกว่า ทั้งสองจึงช่วยกันเพ่งมองดูกันอีกครั้ง ก่อนที่สิ่งนั้นจะค่อยๆลอยสูงขึ้นจากผิวน้ำ มองเห็นว่าเป็นเงาคล้ายกับเปรตขนาดย่อมๆ ที่เหมือนจะลุกขึ้นความสูงน่าจะสักเกือบ10 เมตร มองเห็นแค่นั้นด้วยร่างกายที่เก้งก้าง เล่นเอาทั้งสองทำตัวเคลื่อนไหวไม่ถูก ขณะเดียวกันที่ผิวน้ำริมฝั่งข้างๆนี้ ก็มีลักษณะคล้ายอะไรพุ่งกระดอนขึ้นมา พอลองเอาไฟส่องดูก็เห็นว่า มันคือมือสีซีดๆจำนวนมาก มีแต่มือกับแขนมาแค่นั้นเลย คล้ายกับปลาจำนวนมากที่กระเด้นกระดอนขึ้นมายังฝั่ง ทั้งสองจึงหันหลังวิ่งหนี ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มอีกต่อแล้ว สองเพื่อนรักโกยแนบไปที่มอเตอร์ไซค์ช่วยกันเอาออกมาจากที่ซ่อนอย่างไวว่อง แล้วก็รีบสตาร์ทบึ่งเครื่องออกไปในทันที เปิดไฟหน้ารถแหกปากทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ถ้าเจอรปภ.ดุด่ายังไงก็เอาแล้วตอนนี้ ขอแค่หนีไปจากตรงนี้ให้ได้ก่อน ห่างออกมาอีกไม่ถึงจะสัก2 เมตร เครื่องก็ส่งเสียงคล้ายจะดับชะงักไป ความเร็วเริ่มลดลงหยุดอยู่ที่หน้าต้นไทรต้นหนึ่ง ก้องร้องเสียงหลงว่าเกิดบ้าอะไรขึ้น ส่วนนัดก็ได้แต่หันหลังไปมองด้วยความระแวง ท่ามกลางความเงียบนั้น เสียงจักรยานเก่าๆของใครก็ดังขึ้น ส่งเสียงแอดเอียดล้อคงขึ้นสนิมมาก นัดและก้องรีบมองไปยังเบื้องหน้า เนื่องจากมีเงาตะคุ่มของใครบางคนอยู่กำลังปั่นจักรยานตรงเข้ามาหา ก้องยังคงพูดเสียงหลงหลงหายหายว่านั่นจะใช่ยามหรือเปล่าวะ แต่นัดก็ให้คำถามกลับมาบ้างว่า แล้วยามทำไมไม่เปิดไฟฉายเลยหรือไง ปั่นจักรยานตรวจหาอะไรในความมืดขนาดนี้ ทั้งสองจึงทิ้งรถ พร้อมกับวิ่งเข้าไปหาศาลไม้สูงใต้ต้นไทร ยกมือไหว้ขอร้องให้เจ้าแม่วารีช่วย ใครคนนั้นที่ปั่นจักรยานมา จอดรถดังกล่าวลงบนถนน เบื้องหน้าห่างจากศาลออกไปน่าจะสัก10 เมตร ใบหน้าของเขาหลบซ่อนอยู่ใต้เงามืด แต่ดวงตาก็สะท้อนแสงจ้ามีความสว่าง เขาพูดด้วยเสียงแหบประหลาด เป็นประโยคที่ว่าทำผิดกฎ และตามมาด้วยคำว่ากูหิว ซึ่งถ้าผีห่าเหล่านี้มันมีอยู่จริง เจ้าแม่วารีนี้ก็คงมีอยู่ด้วยเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นก็คงจะปกป้องพวกเขาได้ จึงรีบพากันยกมือไหว้ไม่กล้าหันกลับไปมอง ก่อนที่จะมีอะไรบางอย่าง พุ่งมากระแทกกับศาลเจ้าแม่จนแหลกเละกระเจิง ปรากฏว่านั่นเป็นหัวของใครที่ปั่นจักรยานมา ที่ปาหัวของตนเองเข้ามาพังศาล ซึ่งในเวลานี้กลิ้งตกอยู่ที่พื้น ก่อนจะพูดขึ้นมาอีกครั้งว่า กูหิว ตอนนี้ศาลเจ้าแม่อยู่ไม่ได้แล้ว ทั้งสองจึงต้องออกวิ่งกันไปแสวงหาทางรอด พากันวิ่งไปตามถนนไม่รู้ว่าทางไหนแน่ แต่ยังไงซะ ก็จะวนไปเจอกับทางเข้าออก และป้อมยามเข้าจนได้ในที่สุด หากว่าไม่วิ่งจนเหนื่อยตายกันไปเสียก่อน วิ่งอยู่แบบนี้ดูเหมือนว่าจะ10 กว่านาที วิ่งบ้างพักบ้างจนมองเห็นอยู่เบื้องหน้า ว่ามีแสงไฟเปล่งออกมาจากตู้ยาม เป็นแสงสว่างเดียวที่ตอนนั้นกำลังต่อสู้อยู่กับความมืดรอบทั่วทิศ ก้องมองเห็นก็ใจชื้นขึ้น รีบแข็งใจฝืนวิ่งต่อไปรีบไปให้ถึง พอไปถึงป้อมยามแล้วก็ต้องใจหาย เนื่องจากว่าไม่มีรปภ.อยู่ที่ไหนสักคนเลย แถมยังดูเหมือนว่า ตรงจุดนี้จะเป็นแค่ตู้ยามโง่ๆไม่มีเก้าอี้ที่นั่งอยู่ด้วย พวกเขาคงยกเลิกจุดตรวจตรงนี้ไปแล้วก้องบอกว่ายังไงนั่งพักกันอยู่ตรงนี้ก่อน มีแสงไฟยังไงก็ดีกว่าที่มืดๆว่าแล้วก็เดินนำเข้าไปเบื้องหน้า แต่นัดที่กำลังจะเดินตามเข้าไป ก็ถูกดึงด้วยอะไรจากด้านหลังสักอย่าง หันไปดูก็พบว่า มันคือร่างสูงใหญ่แขนขายาวผิดรูป มีรูอยู่ที่ใบหน้า กับผิวหนังที่เหี่ยวย่นไปเกือบทั้งหมด มันคว้าตัวของนัดเอาไว้ทำท่าว่าจะลากเขาออกไปหาความมืด แต่ก้องก็พุ่งเข้ามาช่วยเอาไว้ก่อน โดยกระโดดถีบเข้าไปให้มันล้มลง ก่อนที่ก้องเองนั้นจะถูกมันจับเข้าที่ขา พร้อมกับเหวี่ยงฟาดเขาลงกับพื้นอย่างแรง นัดขาสั่นมองเห็นแต่ก็ทำอะไรไม่ถูกก้องยังพอมีสติอยู่บ้างแม้จะเจ็บขนาดนี้เขาพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นคลอ ว่าอย่าออกมาจากแสงไฟ ทำให้นัดเพิ่งรู้ ว่าผีพวกนี้คงเข้ามาในแสงสว่างไม่ได้ ก่อนที่มันจะลากก้องหายเข้าไปในความมืด ตลอดช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของคืนนั้น ผ่านพ้นไปด้วยการที่นัดเอง นั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่แต่ในป้อม บางครั้งก็ได้ยินเสียงคนปั่นจักรยานผ่านมา แต่ก็ไม่กล้าจะชะโงกหน้าขึ้นมาดู บางทีก็ได้ยินเสียงเรียกของใครบางคนที่ดังมาสอบถาม แม้เสียงนั้นจะดูเหมือนคนปกติแต่นัดก็ไม่กล้าจะเงยหน้าขึ้นไปมอง เพราะรู้ได้ว่าเจ้าของเสียงนั้นไม่ใช่คนแน่ เนื่องจากเวลาที่มีภูตผีวิญญาณผ่านมาแถวนี้ไฟของป้อมยามก็มักจะเหมือนติดติดดับดับ เขาก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้มันดับลงเลย ไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่รอดเป็นแน่ แล้วค่ำคืนนั้นก็ผ่านไปได้ทั้งอย่างนี้